ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ มาพบกับเหรียญต่างประเทศ เป็นเหรียญของประเทศอิตาลี เหรียญ สิบ euro cent ประเทศอิตาลี ปีคริสต์ศักราช สองพันหก ซึ่งเป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการ และมีราคาสูง เป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยาก เป็นเหรียญที่ดูแล้วดูสวยงาม มีกลุ่มดาวล้อมรอบเหรียญ ทางด้านวงขอบจะเป็นเฟืองหยาบรอบเหรียญ เหรียญ สิบ euro cent ปีคริสต์ศักราช สองพันหก เป็นเหรียญที่มีราคาค่อนข้างสูง แต่เหรียญต้องอยู่ในสภาพ ยู เอ็น ซี ไม่มีรอยขีดข่วน เหรียญ สิบ euro cent ปีคศ สองพันหก ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสม และสำหรับท่านใดที่มีก็อย่าพลาดโอกาสนี้ ขอบคุณครับ